วัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ red dot ยิงเร็วนะครับ จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นของ red dot ยิงเร็ว UTG นะครับ เป็นขาปลดเร็วนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นฝากระดกนะฮะขาปลดเร็วนะฮะ ขาจะแถมให้2ชุดนะครับ ขาสูงกับขาต่ำนะแถมให้2ชุดนะฮะเป็นขาปลดเร็วนะฮะฟังก์ชันเขานะครับ ตัวนี้จะมีไฟ2สีนะครับ สีเขียวสีแดงนะฮะไฟเนี่ยใช้เปิดแบบเหลียวนะฮะหรี่จากสว่างน้อยไปถึงมากนะครับ ฟังก์ชันเขาก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับบนล่างปรับซ้ายขวานะครับฝากระดกนะฮะ เนี่ยไฟเขามี2สีนะฮะ จะมีสีแดงกับสีเขียวนะใช้แบบเหลียวนะฮะ หรี่จากสว่างน้อยไปถึงมากนะครับ ขานี้นะฮะ จะแถมให้2ชุด เนี่ยเราจะแถมให้2ชุดนะครับ ขายกสูงกับขาต่ำนะครับ นี่เป็นขาต่ำนะฮะตัวนี้เป็นขายกสูงนะฮะ เนี่ย ตัวนี้เป็นรางปลดเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ยแถมให้นะครับ แล้วก็รางเนี่ยจะใช้ได้2ขนาดนะครับ มีรางขนาด11มิลกับ20มิลนะครับ ระบุมานะว่าต้องใช้รางขนาด20มิลหรือ11มิลนะครับเดี๋ยวทางร้านก็จะจัดให้นะครับ แล้วก็ ของแถมก็จะมีผ้านะครับ แล้วก็ปากแกนะฮะ แล้วก็ คู่มือนะครับเนี่ยพร้อมมารับประกัน1เล่มนะครับ ฐานอีก2ก้อนนะฮะของ Panasonic นะครับ ใช้ก้อนเดียวนะแต่ว่าทางร้านแถมให้2ก้อนนะครับ2ก้อนนี้ราคา2ก้อนนี้ก็ใช้กันเป็นปีแล้วนะครับ เรดดอทตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันก็เหมือนกันเรดดอทตัวที่2ก็จะเป็นฟังก์ชันเขาก็จะ มีไฟสีเดียวนะฮะสีแดงนะฮะ ปรับความสว่างได้5ระดับนะครับแล้วก็จะมีตัว ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมี รางเสริมนะครับขนาด20มิลนะฮะไว้ติดไฟฉายหรือว่าอุปกรณ์เสริมทั่วๆไปนะครับแล้วก็จะมีตัวระดับน้ำด้วยนะครับ นี่ครับแถมให้นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ รางเนี่ยจะมีให้ใช้งาน2แบบนะครับ11มิลกับ20มิลนะครับระบุมาเลยนะทางร้านก็จะแถมให้นะครับ เนี่ย เห็นไหมไฟจะมีสีเป็นจุดแดงเห็นไหมฮะ ปรับความสว่างได้5ระดับนะครับ รางนี้นะฮะระบุมาว่าต้องใช้รางขนาด 20 มิลหรือ 11 มิลนะครับ ทางร้านก็จะแถมให้นะครับ แล้วก็ของแถมก็จะมี ผ้า1ผืนพร้อมคู่มือนะฮะและใบรับประกัน1เล่มนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยใช้ก้อนเดียวนะครับ แต่ว่าทางร้านแถมให้2ก้อนนะครับ ราคานะครับ ตัวนี้ราคาที่ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับถ้าท่านซื้อกล้องชุดนี้นะฮะ2ตัวนี้นะฮะทางร้านก็จะแถมผ้านะครับเนี่ยฮะ ผ้ายาว4 เมตรนะครับ ผ้าพันปืนนะครับ นี่นะฮะระบุมานะว่าต้องใช้สีไหนนะครับ มันจะมีหมายเลข1นะครับ หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6ระบุหมายเลขมานะฮะทางร้านจะแถมให้นะครับ ว่าต้องการใช้หมายเลขอะไรนะฮะจะแถมให้หนึ่งม้วนนะฮะ ม้วนหนึ่งก็ยาว4 เมตรนะครับนะฮะ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆ มานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ